ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ในโครงการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงท่าเรือดอนคงวิถีชุมชนตำบลอุ่มจาน ในกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพแล่นเบิ่งบัวครั้งที่2เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงท่าเรือดอนคง การออกกำลังกายให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรม เกิดความสามัคคีในหมู่ชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดโครงการ จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวทะเลบัวแดง ท่าเรือดอนคงวิถีชุมชนในกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพแล่นเบิ่งบัวครั้งที่2ณ บัดนี้
ตบมือด้วยครับสู้ๆครับ ประชาสัมพันธ์ที่ นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้
เดี๋ยวเราจะมีการตัดริบบิ้นนะคะ
ไมค์กับท่านประธานในครั้งนี้ในการจัดริบบิ้นนะครับผมช่างภาพเตรียมนะครับช่างภาพเตรียมนะครับท่านพลตำรวจตรีสำคัญครับจะมีการตัดริบบิ้นเพื่อปล่อยตัวครับผม
การตัดริบบิ้น 5 4 3 2 1
พร้อมไหมครับ
สัญญาณของการเปิดการวิ่งแล่นเบิ่งบัวครั้งที่ 2
พร้อม แล้วปุ๊บเริ่มนะครับเริ่มเลยสัญญาณปล่อยตัวเริ่มแล้ว เวลาเริ่มแล้ว เอาเวลาจับเวลาไปแล้วครับเวลาเดินครับ14 15 จุดไปนะครับเวลาไปแล้วครับเดินครับอย่าลืมครับไปถึงจุดกลับตัวไปถึงจุดกลับตัวแล้วรับปลอกแขนกลับมาด้วยครับเพื่อมาเอาที่1ที่2และที่3ของการวิ่งทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ครับ ทางเจ้าหน้าที่ประจำที่ไปแล้ว
อันที่เยหรือวิ่งก็คือต้องวิ่งนะคะเชิญค่ะ
โอเค
ท่านผอ.นะคะรพ.สต.โพนทองนะคะท่านวิ่งนำหน้าไปแล้วขณะนี้ท่านวิ่งนำหน้าไปแล้วนะคะ
ท่านพอวิ่งนำหน้าไปแล้วครับ
ค่ะใช่แล้วอ่ะ
ใครเห็นแล้วพอนะครับไปแล้ว
เราต้องเชียร์นะคะเราต้องเชียร์นะคะผอ.รพ.สต.โพนทองของเรานะคะเราต้องเชียร์ ตอนนี้นะคะทีมท่านบอกว่าท่านจะเป็นทีมปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะจะรอนะคะจะรอหมอทำการ